ค่อยๆปึ๊บ อึ๊บเออ อ่าเด็กตอนนี้อยู่บนเรือแล้วกลัวไหมเนี่ย
กลัว
แล้วปั่นจักรยานเป็นไหมครับตูน
เป็น
เป็นแล้วนะปั่นจักรยานยากไหมกว่าจะเป็น
ก็ไม่ค่อย
ไม่ค่อยยากพายเรือก็เหมือนกันถ้าเราพายเรือเป็นแล้วก็จะเป็นตลอดชีวิตใช่ไหมครับป้าชุม
ค่ะใช่
เออเหมือนจักรยานเลยนะมาร์คเดี๋ยวเรามาฝึกกันเออถึงจะเสียวถึงจะกลัวหน่อยแต่ก็ท้าทายความสามารถเราไหมครับ งั้นลองดูเดี๋ยวมอบอาวุธยุทโธปกรณ์
อ่ะเอาเอาเล่มใหญ่
<laughs> อ่า เริ่มแรกไปข้างหน้าพายยังไง
อ่าพายพาย อ่าพายมา ป้าจะไม่พายให้หนูพาย เอามาคัดลูกคัด
พายยังไง
คัดเอาเอาเอาอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละลาลาไว้ เออเก่งเก่งเก่งใช้ได้ใช้ได้
แรงเยอะ
ครั้งแรกกับการพายเรือของทั้งคู่อาจจะดูติดติดขัดขัดไปบ้างแต่ด้วยคำแนะนำที่มาพร้อมกำลังใจจากป้าชุมประกอบกับความแปลกใหม่ของวิชาพายเรือก็ทำให้เด็กๆจากที่เคยกังวลตอนนี้รอยยิ้มเริ่มปรากฏบนสีหน้าแล้วครับ
ตูน ตอนนี้เป็นไงเริ่มสนุกยังครับ
สนุกครับ
สนุกแล้วแล้วมาร์กล่ะครับวิชาพายเรือยากไหมครับ
ก็ก็ยาก
ไม่ค่อยยากนะเทียบกับวิชาภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยอันไหนยากกว่ากัน
ภาษาอังกฤษครับ
หลังจากที่ป้าชุมของเด็กๆนะครับได้สอนแล้วก็ได้พาน้องๆหัดพายนะครับตอนนี้ผมก็เลยให้น้องๆลองพายกันเองสองคนดูครับดูว่าฝีมือเขาจะพัฒนาขนาดไหนครับ
ในการให้เด็กๆฝึกพายเรือด้วยตัวเองคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยหายห่วงเพราะระดับน้ำนั้นเด็กยืนถึงแน่นอนครับและเพื่อความปลอดภัยอีกขั้นหนึ่งพี่ทีมงานได้ลงไปอยู่ในน้ำคอยดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยครับ
อ่าเด็กๆพร้อมยัง
ครับพี่ พร้อมแล้ว
พร้อมยังอ่า
ครับ
หนึ่งสองสามไปเลย เอาให้ถึงฝั่งนู้นเลยนะช่วยกันช่วยกัน
ในการฝึกพายเรือทั้งคู่ก็สามารถทำได้เป็นอย่างดีครับแม้ว่าจะเจออุปสรรคบ้างแต่ทั้งคู่ก็ใช้ทักษะที่ได้รับการถ่ายทอดจากป้าชุมมาแก้ปัญหาจนสามารถพายเรือไปได้ถึงอีกฟากหนึ่งจนสำเร็จครับ
อ่าประชุมครับน้องๆพายเรือเป็นยังไงบ้างครับ
น้องสองคนนี้ก็มีความพยายามดีนะคะเรียกว่าพายเรือได้
ครับ อ
เรียกว่าพอืเลี้ยงมาได้ตลอดรอบมันนะคะแต่คนนี้มีชาว
มครับ เออ
แต่คนนี้ยิ้มเก่ง มีความร่าเริง
เออสนุกสนานนะ
ก็คือสองคนบวกกันไปแล้วก็ balance กันดี
เมื่อเห็นว่าน้องๆสามารถพายเรือได้จริงๆแล้วเพื่อเพิ่มความสนุกสนานและต้องการทดสอบอะไรบางอย่างผมก็เลยจัดให้ทั้งคู่พายเรือแข่งกันครับ
อันนี้ครับ กติกาของเรานะครับเดี๋ยวพี่จะปล่อยตัวแล้วก็แข่งกันพายจะไปถึงเส้นชัยของเราคือสุดท้องร่องระยะทางก็ประมาณสิบห้าเมตรอ่าทีนี้เดี๋ยวพี่จะมีรางวัลให้ด้วย
พอรู้ว่ามีรางวัลเท่านั้นแหละครับมาร์คก็ถึงกับกระชุ่มกระชวยเลยทีเดียว
มา ยังไง โอ้ตายนะอ่าอ่าเตรียมตัวให้ดีเข้าที่ ระวัง ไปเล
เริ่มต้นขึ้นแล้วครับสำหรับบุญแข็งเรือไม่ใช่นะครับเป็นแข่งพายเรือในท้องร่องเองออกสตาร์ทได้ดีทั้งคู่เลยนะฮะแต่โอ้โหไม่ทันไรเรือน้องมาร์คก็เอียงมาเป็นจระเข้ขวางคลองซะแล้วครับแต่ด้วยเทคนิคพิเศษครับส่วนตัวของมาร์คเลยก็ทำให้ผ่านมาได้ด้วยดีครับแต่เรือของน้องตูนฮะกลับเป็นว่าลอยล่องไปเป็นที่สองแล้วครับแต่พายมาได้ไม่เท่าไหร่ครับนานมาร์คก็เจอปัญหาติดขัดเหมือนเดิมครับ
ย
งานนี้เป็นโอกาสของตูนครับที่จะตีตื้นขึ้นมาโอ้โหเป็นดังคาดจริงๆครับตูนอาศัยช่วงเรือมาร์คขวางลำไล่ตามขึ้นมาจนตีเสมอได้แล้วครับทำให้ตอนนี้นะครับมาร์คดูเคร่งเครียดมากขึ้นแล้วครับยังไงครับทั้งคู่ว่ายังไงตูนมาร์คตูนมาร์คจะเอาชนะได้เสมอโอ้โหเหลือเบียดกันเข้ามาแบบคู่ขนานเลยครับยังไงล่ะครับพี่น้องมันจะออกมายังไงซ้ายขวาซ้ายใครจะชนะเข้าเส้นชัยยังไงโอ้โอ้โอ้ เข้าไปแล้ว
ตอนนี้นะครับเราก็ได้ผลการแข่งขันแล้วใครเข้ามาที่หนึ่งเอ่ย อ่า ปรากฏว่าผู้ชนะก็คือน้อง
มา
มาร์คนะครับและคนที่สองก็คือน้อง ตูน นี่สำหรับพวกเราที่แข่งกันมาพี่ก็จะมีรางวัลให้รางวัลของเรานะครับก็คือส้มโอผลใหญ่ๆจากสวนสดๆเลยนะครับ
เอาละครับบททดสอบและเซอร์ไพรส์ของเราอยู่ตรงนี้ครับ
แต่รางวัลของเรามีให้สำหรับ ผู้แพ้
พอรู้ว่ารางวัลมีให้สำหรับคนแพ้เท่านั้นแหละครับมาร์คก็ออกอาการผิดหวังอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวครับ
ทำไมทำหน้าจ๋อยล่ะครับมาร์คผู้ชนะอย่างมาร์คอ้าวมาร์คทำไมอ่ะทำไมหน้าจ๋อยยังอ่ะ อ่ะพอได้ยินอย่างนี้เนี่ยรางวัลมีสำหรับผู้แพ้เนี่ยผู้ชนะอย่างเรารู้สึกไงบ้างเนี่ยมาร์ค ฮะ
ก็นั่ง
รู้สึกเสียใจไหม เสียใจเลยเหรอตอนที่เราแข่งแข่งขันเนี่ยแข่งพายเรือเนี่ยเราหวังชนะไหม หวังจะชนะเลยเนาะโอ้ แล้วพอหวังจะชนะเนี่ยเราอยากได้รางวัลไหม
อยาก
ก็อยากได้นะครับอืมแต่ทีนี้พอรู้ว่าเอารางวัลเป็นของผู้แพ้เนี่ยเป็นยังไงอ่ะ จ่อยไปเลย <laughs> น่าจ่อยไปเลย
อาการผิดหวังที่เกิดขึ้นกับมาร์คถือเป็นเรื่องปกติธรรมดาครับเพราะผู้ชนะย่อมคาดหวังว่าจะได้รางวัลแต่ปฏิกิริยาของมาร์คจากบททดสอบนี้สะท้อนให้เห็นแง่มุมอะไรบ้างคุณหมอจะวิเคราะห์ให้ฟังครับ
จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าส่วนนี้เกิดมาจากผลพวงของการเกมเหมือนกันนะเพราะเกมเนี่ยจะสังเกตไหมว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการชนะและแพ้ แล้วเกมโดยส่วนใหญ่เนี่ยชนะแล้วจะได้รางวัลนะแต่นี่มามุกแปลกฮะคือแพ้แล้วได้รางวัลอกหักฮะ สิ่งที่ปรากฏก็คือว่ามาร์กเองรู้สึกอกหักเหมือนกันว่าเอ๊ะผิดคาดไปมันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นเกมจะเป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้มาร์กเองอาจจะรู้สึกผิดหวัง สิ่งหนึ่งที่น่าจะเติมเต็มให้กับมาร์คได้แล้วก็ช่วยลดความตึงเครียดให้กับมาร์คด้วยก็คือการเป็นผู้ให้ เพราะถ้ามาร์คได้มีโอกาสที่เป็นผู้ให้ ฝึกทักษะของการเสียสละ รู้จักในการที่จะช่วยเหลือผู้อื่นด้วยกันเนี่ยก็จะทำให้ จิตใจเนี่ยก็จะมีความรู้สึก เป็นมิตรไมตรีมากขึ้น การที่จะลดการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นเองหรือว่าลดการที่จะเอาแพ้เอาชนะ อย่างจริงจังเนี่ยก็จะลดลงไปด้วยบวกกับที่อาจจะต้องมีกิจกรรมอย่างอื่นที่สัมผัสกับความเป็นธรรมชาติมากขึ้นลดหน้าจอเหลี่ยมๆลงไปก็จะทำให้มาร์กเองก็จะมีนิสัยที่สดใสร่าเริงแล้วก็ลดความตึงเครียดของเขาเองครับ
โอ้ยน่าใจไปเลย ไม่เป็นไร พี่ล้อเล่นเออจริงๆเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้รางวัลทั้งคู่นั่นแหละในความพยายามแล้วก็ความตั้งใจจริงทั้งสองคนเลยนะมาร์ค เออจริงๆรางวัลก็ควรจะเป็นของผู้ชนะแต่ความพยายามของพวกเราเนี่ย เท่ากันเลยไม่ได้ต่างกันเลยเพราะฉะนั้นให้ทั้งสองคนเลยอย่างนี้ได้ไหมดีไหมใจชื้นขึ้นมาบ้างยัง <laughs> ไม่น้อยใจแล้วนะอ่ะรับไปเลยเอ๊ เสียเงิน
รางวัลสำหรับความตั้งใจและความพยายามของน้องทั้งสองคนไม่ใช่เหรียญเงินเหรียญทองหรือว่าของมีค่ามีราคาอะไรแต่เป็นรางวัลที่ทำให้มาร์คและตูนอิ่มเอมใจและอิ่มอร่อยไปพร้อมๆกันได้ครับ
อ่ะเป็นไงสัมผัสดีแล้วเป็นไง
เป็นไงรสชาติหวานไหมหวานไหมครับ
หวาน
หวานฉ่ำไหม สดๆจากต้นเลยนะ
หลังจากอร่อยอร่อยกับส้มโอหวานๆผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรสงครามกลางร่องสวนกันไปแล้ว ป้าชุมได้พาเด็กๆเดินชมสวนผักผลไม้ซึ่งเป็นหนึ่งในอาชีพหลักของคนที่นี่ครับ
สวนของป้าชุมเนี่ยก็จะมีทั้งเป็นสวนสวนผลไม้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็มีสวนผักแซมเข้ามาด้วย
ค่ะใช่
เออทำไมทำไมเราคิดที่จะปลูกให้มีทั้งสวนผักแล้วก็สวนผลไม้ด้วย
เราอยากได้สวนผสมผสานแล้วก็เราชอบกินผัก
อืม
ผักของเราปลอดสารเราไม่ได้ฉีดยา
อืม
ก็ มันกินแล้วมันก็ดีฝ่าไอ้ผักที่ขายตามท้องตลาด
เออก็คือถ้าสมมุติว่าเราจะเด็ดกินจากสวนสดๆก็กินได้เลย
ได้เลยค่ะได้เลย
อืม
จะสังเกตได้ว่าผักผลไม้หลายหลากชนิดที่ป้าชุมปลูกล้วนแล้วแต่อวบอ้วนผลดกสดสะอาดน่ารับประทานทั้งสิ้นครับ
นี่คือต้นอะไรนะครับ
คะน้า
ต้นคะน้าเราเคยเห็นต้นคะน้าที่ปลูกจากแปลงแล้วก็โตเป็นใบใหญ่เขียวขนาดนี้มาก่อนไหม
ไม่
อืมแล้วเป็นไงดูต้นคะน้าดิบวบอันดีไหม <laughs> น่ากินมากเลยนะและที่สำคัญไม่มีสารพิษปลอมปนเลยนะป้าชุมนะ
ค่ะ
เคล็ดลับที่ทำให้ผักผลไม้เจริญงอกงามดีขนาดนี้ทั้งๆที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเร่งสีเร่งโตแต่อย่างใดก็คือน้ำสกัดจุลินทรีย์ชีวภาพที่ป้าชุมทำไว้ใช้เองครับ